วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการตกปลาสวายบ่อนะครับ คือส่วนมากเลยอ่ะ ทางบ่อเขาจะให้ใช้ขนมปังบ่ออย่างเดียวเป็นประเภทขนมปังปั่นขนมปังฝุ่นเนี่ยครับ แล้วเขาก็จะมีพวกอาหารสำเร็จ พวกมะขวิดหรืออะไรประมาณเนี้ยในบ่อเขาจะมีขาย เราก็จะเอาพวกนั้นมาเติมเป็นเชื้อกลิ่นมัน สำคัญคือ ตอนปั้นนะครับ ตอนบีบและเหน็บที่ใช้ส่วนมากที่ผมใช้อ่ะก็จะเป็นชิ้นขอบ เกี่ยวเบ็ดร้อยทะลุขึ้นมาเลยนะครับ เหน็บที่เกี่ยวก็จะใช้ชิ้นขอบเนี่ยนะครับ พับลงมาขนาดนี้นะครับ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก เบ็ดก็จะเป็นเบอร์10เบอร์11ใช้ตกปลาสวายจะกำลังดีมาก เกี่ยวลงไปปุ๊บ ร้อยทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เอาเงี้ยงโผล่ขึ้นมาเลย ปลาดูดปุ๊บสามารถติดได้เลย วางตะกั่วนะครับช้อนขนมปังขึ้นมาลองนิดนึงวางตะกั่วบีบเข้าไปหนึ่งทีก่อน นะครับ เราตัวเบ็ดวางทับปุ๊บ ปังทีที่สองนะครับ กดตึงๆ ถ้าเป็นบ่อตกปลา ที่ให้ตีฝั่งเดียวนะครับ โดยส่วนมากเลยปลาจะไปขึ้นกินเหยื่อชายตลิ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ นั้นแล้วเราก็ต้องส่งเหยื่อเข้าไปให้ใกล้จุด มากที่สุดใกล้ฝูงปลานะครับ ที่ปลาเข้ากินเหยื่อ ตีเข้าจุดหมายไปแล้วอย่าเพิ่งรีบคอกลับมานะครับ เปิดเบรกดึงสายออกไปหน่อยนะครับ แล้วเอานิ้วเกี่ยวไว้นะครับ ดูที่ว่ามีการ เข้ามาดูดเหยื่อไหม ที่ตอนถืออยู่ไม่ยอมวิ่งนะครับดูด ปล่อยปล่อยพอวางคันปุ๊บลากเลย ขึ้นไปนะครับเวลาตีไกลๆมันทำระยะได้ง่าย แล้วก็สายไม่ลอก เราไม่จำเป็นต้องไปใช้สายใหญ่ ก็คือเล่นเบรกหวานๆนิดนึง สายสัก12 ปอนด์เนี่ยสัก12 ปอนด์15 ปอนด์ก็เล่นปลาใหญ่สบายๆแล้ว มันจะ control เวลาเรา ส่งเหยื่อได้ง่ายครับ แล้วเวลาเราใช้สายเล็กอ่ะ ปลากินเหยื่อมันจะไม่ระแวงนะครับ เทคนิคพวกนี้ ที่ผมมาบอกไกด์ไลน์บอกสอนก็ นำมา ให้ความรู้กับเพื่อนสมาชิกนักตกปลาใหม่ๆนะครับผมเล่นใหม่ๆเป็นมือสิบกันไปนะครับ ไม่ได้แต่สำหรับที่นักตกปลาที่เก่งๆแล้วคือระดับโปรก็ ไม่จำเป็นต้องไปดูแล้วครับ อันไหนที่มันพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนผมก็จะนำไปให้นะครับ ที่หัวครับพี่